ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันขอนำเสนอสารคดีก้าวเพื่อชัยชนะโดยมูลนิธิชัยพัฒนาในชื่อตอนที่ชื่อว่าเสื่อกกสุรินทร์เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
นี่คือป้าบุญเรืองชนะและเหล่าสมาชิกแห่งบ้านหนองไผ่ตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าทีมกลุ่มงานหัตถกรรมของชุมชนเสื่อกกเจ้าของผลงานกระเป๋าเสื่อกกลวดลายกราฟิกและลายโวกแห่งบ้านหนองไผ่ และนี่คือกำนันธนาพลคงมั่นกำนันตำบลหนองไผ่ล้อมและเหล่าเกษตรกรสมาชิกกลุ่มเจ้าของผลงานผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกลวดลายลีโอและลีน่าแห่งบ้านหนองแคนอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
เมื่อก่อนนี้เสื่อกกนี่เรา ทำแบบชาวบ้านต้องไปหาไอ้ต้นกกที่อยู่ในน้ำนะ แล้วดึงขึ้นมาแล้วก็มาทำเป็นเป็นเสื่อที่ปูนั่งปูนอนแบบ ง่ายๆธรรมดา แล้วก็ มันเป็นแค่ทำใช้เองในครัวเรือนของใครของมันไม่ได้ทำขาย
กลุ่มเสื่อกกบ้านหนองแคนเนี่ยเป็นการทอเสื่อโดยธรรมชาติของหมู่บ้าน ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่เขาทอขึ้นมาเพื่อจำหน่ายในท้องตลาดทั่วไปโดยอาศัยลายของเสื่อเนี่ยเป็นลายธรรมชาติของชุมชน ซึ่งทอขึ้นมาเสร็จก็ไม่มีตลาดรองรับ ก็ขายเท่าที่พอที่จะขายได้ อาชีพหลักของที่นี่คือทำนาหลังจากทำนาเสร็จอาชีพอื่นๆก็ไม่มีฉะนั้นเมื่อมันไม่ไม่มีอาชีพเสริมไม่มีรายได้สิ่งหนึ่งก็คือทำให้ชุมชนต้องออกจากบ้าน มูลนิธิชัยพัฒนาได้มีโอกาสเข้ามาส่งเสริม สนับสนุนอาชีพของชุมชนให้ได้รับโอกาสเราสามารถที่จะทำเป็นอาชีพหลักที่เกิดความยั่งยืนในชีวิตเขาได้
มันเพิ่มรายได้เมื่อก่อนนี้ต้องรอลูกส่งมาให้ถึงจะได้มีตังค์ แต่อันนี้ขายเสื่อผืนหนึ่ง เมื่อก่อนเราไม่ได้ขายขายแค่ผืนหนึ่งร้อยกว่าบาทร้อยสองร้อยบาทสองร้อยห้าสิบบาทแต่เดี๋ยวนี้เราขายอย่างผืนหนึ่งนี้ นี่ถ้ายาวขนาดนี้ต้องพันกว่าแล้วเนี่ย
ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบสักเจ็ดปีได้นะคะตอนนั้น กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านเสด็จเยี่ยมราษฎรนะคะผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานหนึ่งศูนย์ห้านะคะตอนนั้นท่านก็รับสั่งตอนที่ราษฎรมาเฝ้านะคะและท่านก็รับสั่งถามว่าอาชีพเสริมของของที่ หมู่บ้านเนี่ยหรือชุมชนเขาทำอะไรกันนะคะก็ เกษตรกรก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากทำนาแล้วเนี่ยก็มีการทำเสื่อกกแต่มันก็อาจจะขายไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะคะก็อยากจะทำอาชีพนี้เสริมในระหว่างที่ไม่ได้ทำนานะคะท่านก็ไปทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่เป็นเสื่อกกที่ที่เขาทำอยู่นะคะเสร็จแล้วท่านก็มีพระราชกระแสรับสั่งว่าให้ทางพัดพัดเนี่ยเข้าไปช่วยดูหน่อยนะคะว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้น
คืออเล็กเนี่ยถือว่ากรีดกกเข้าใจในการที่ต้องกรีดให้มันเล็กลงนู่นนี่นั่นละเริ่มเริ่มเริ่มเป็นละเริ่มทำให้มันเริ่มมีคุณภาพ
เราไปครั้งแรกเนี่ยเราลงสุรินทร์ครั้งแรกเนี่ยเราก็พาอาจารย์จารุพัฒน์จากคณะสถาปัตย์เจ้าคุณทหารลาดกระบังลงไปด้วยกันพร้อมนักศึกษานะคะเพื่อไปดูว่าเสื่อกกที่ชาวบ้านเขาทำอยู่เนี่ยเขาทำยังไงเขาทำแบบไหนและทำไมถึงขายไม่ค่อยดีหรืออะไรแบบนี้นะคะทีนี้เราไปคุยกับเขาแล้วก็บอกเออถ้าเกิดว่าจะทำให้อีกตลาดหนึ่งเนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะคะเวลาเราจะคุยกับชุมชนหรือเราจะจะศึกษาเขาจะเปลี่ยนทัศนคติเขาเนี่ยเราต้องเข้าใจกับเขาก่อนเนาะเหมือนกับการที่หลักการทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวข้อหนึ่งคือต้องเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาเขาได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเหมือนกับว่าต้องให้เขาเข้าใจว่าเออทำไมเขาถึงขายไม่ได้ทำไมเขาถึงเอ่อทำออกมาแล้วมันไม่ได้ตรงกับความต้องการของตลาดอะไรแบบนี้นะคะเราก็เข้าใจแล้วว่าหนึ่งเริ่มจากลายก่อนละ เออลายมันยังไม่ได้มันยังไม่สวยเนาะสีที่ให้เนี่ยมันยังไม่ใช่อะไรแบบนี้
ทีนี้มาเรื่องเรื่องของสีคุณภาพสีแต่ว่าพอจะมีคุณภาพที่เราจะต้องส่งออกหรือเราจะต้องทำขายในระดับห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันใช้สีอย่างนั้นไม่ได้
จะเห็นได้เลยว่าพอลายออกมาเป็นขาวดำมันค่อนข้างจะดูคลาสสิกแล้วนะเออแต่คุณป้าป้าแกไม่ชอบนะคะต้องยอมรับอย่างนี้อย่างว่าเขาเคยทอสีฉูดฉาดพอเขาต้องมาทอสีดำสีสีขาวแบบนี้เขาก็บอกว่าไม่อยากทอเลยเพราะมันดูซึมเศร้านะคะมันดูเหมือนกับว่าสีเนี่ยมันมันไม่ค่อยสดใสเนาะแล้วก็เลยบอกเอาไม่เป็นไรต้องทอให้เราก่อนเดี๋ยวเราจะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาให้ดูว่าเป็นยังไง
ก็บอกบอกว่าต้องมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัยของเราใหม่ ว่าเมื่อก่อนที่ทำสีแป้นๆอะไรคนกรุงเขาไม่ชอบก็เลยต้องเปลี่ยนให้เรามาทอเป็นสีดำสีน้ำเงินสีอะไรที่ที่เราไม่ชอบมันก็คือทำใจยากกว่าที่จะเปลี่ยนได้นี่คือเมื่อก่อนนี้สมาชิกของเราเป็นร้อยนะ สมัครเข้ามากลุ่ม พอจะให้ย้อมตามใจ ของคณะอาจารย์ที่ลงมาของ ที่จะมาทำสีนู่นสีนี่ที คือเหมือนข้อบังคับอะไรเขาประมาณนี้เขาก็เลยบอกทำไม่ได้สมาชิกเราก็เหลือ ทำทำอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่า
มันสวยสำหรับพวกเราแต่มันไม่สามารถที่จะจำหน่ายในตลาดสากลได้มันจะต้องปรับปรุงเรื่องลายต่างๆให้ได้มีความมาตรฐานกว่านี้ ก็ได้นำให้นักศึกษาเหล่านี้ มาสอนลาย
เราบูรณาการการทำงานกับมูลนิธิเนี่ยให้เข้ากับการเรียนการสอน พานักศึกษาเนี่ยมาลงพื้นที่นะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับชุมชนเราเรียกสิ่งนี้ว่าการเรียนรู้ร่วมกันนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าไอเดียหรือความคิดของนักศึกษาสำคัญกว่าหรือว่าไอเดียหรือความคิดหรือความต้องการของชุมชนสำคัญกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย ทั้งสองฝ่ายต้องมาเรียนรู้ร่วมกันว่าปัจจัยของแต่ละฝ่ายเป็นยังไงบ้างรวมถึงปัจจัยของตัวโครงการร้านพัดพัดเองว่าในส่วนของการขายนะคะในส่วนของราคาในส่วนของต้นทุนในส่วนของการผลิตเพราะฉะนั้นทุกๆส่วนเนี่ยก็จะต้อง นำมาเรียกว่า integrate นะคะหรือว่านำมาบูรณาการให้เข้าให้ให้ทุกฝ่ายเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานร่วมกันได้ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยนักศึกษาที่ออกแบบกระเป๋าหรือออกแบบเอ่อพวก Product ต่างๆเนี่ยเขาก็ออกแบบมาก็ก็เรียกว่าไม่ได้ขี้เหร่นะแต่เพียงแต่ว่าการตัดเย็บหรืออะไรเนี่ยเรายังไม่ได้เป็นโรงงานที่ที่มันเป็นมืออาชีพพอนะคะเราก็ยังไม่ได้ต่อยอดตรงนั้นทีนี้อาจารย์จารุพัฒน์เนี่ยก็แนะนำบริษัท Tango Leather นะคุณชัยยศกับคุณกันวราเนี่ยลงไปด้วยกันนะคะเนื่องจากว่าทั้งสองท่านเป็นดีไซเนอร์ของบริษัท Tango ซึ่งก็เป็นถือเป็นบริษัทชั้นนำในเรื่องการออกแบบนะคะแล้วก็อยู่มายั้งยืนยงมาในวงการแฟชั่นหลายสิบปีนะคะพี่ยศกับพี่นุชเนี่ยลงไปช่วยเราในเรื่องของการออกแบบกระเป๋า พอเขาลงไปปุ๊บเนี่ยเขาจับเสื่อจับอะไรเนี่ยเขาก็ได้ไอเดียเลยว่าเอ้ยมันควรต้องมีเอกลักษณ์ของกลุ่มหาจุดขายของเราก็เริ่มต้นจากที่ว่าให้ชาวบ้านเนี่ยถักเป็นโครเชต์ตัดโครเชต์แล้วก็เอาตัดแผ่นเนี่ยแล้วก็มาเย็บติดกันจะไม่มีงานที่เย็บ โดยจักรเลยนะคะนะคะจะเป็นเย็บมือหมดเลยนะคะแม้กระทั่งหูกระเป๋าเนี่ยก็เย็บมือนะคะจะเห็นเลยว่าเนี่ยเย็บมือหมดเพราะฉะนั้นทั้งใบเนี่ยคือ handmade ล้วนๆเลยปกติแล้วเนี่ยเขาขายเสื่อผืนใช่ไหมเสื่อผืนเขาขายสามร้อย ห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ คิดดูว่าซื้อเสื่อไปนอนผืนนึงไปก็มันก็นอนหลายปีเนาะกว่าจะกลับมาซื้อของใหม่ หรือแม้กระทั่งกระเป๋าที่เขาออกแบบอยู่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ใช่กระเป๋าแบบที่เราใช้กันอะนะคะคนคนละดีไซน์คนละคนละสไตล์กันนะคะพอไปออกแบบเป็นตะกร้าอเนกประสงค์เนี่ยใบแรกใบแรกเนี่ยต้องยอมว่าใบแรกที่ทำมาชาวบ้านทำเองเนี่ยโอ้สวยงามพอเริ่มจากทำตรงนี้เราทำอันนี้ขายก่อนเลยนะปีแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ทำกระเป๋าอะไรเลยนะคะก็ทำทำไอ้ไอ้ตะกร้าใบเล็กเนี่ยขายก่อนขายจนมาจนวันหนึ่งอ่ะเราเริ่มออกแบบแล้วพอเริ่มออกแบบก็เริ่มพัฒนานะคะเริ่มพัฒนาเพราะชาวบ้านเริ่มทำอันนี้ดีขึ้นแล้วฝีมือเริ่มนิ่งขึ้นนะคะก็เริ่มออกแบบทรงกระเป๋ามาเป็นเอ่อเป็นทรงคางหมูแบบนี้
กว่าที่จะเป็นไอ้ลายวกไอ้ที่แบบแข็งโป๊ก นั่งได้เหมือนปัจจุบันนี้ มันก็ทำทำหลายปีอยู่นะ ทำใจหลายปีอยู่นะมันก็ต้องฝึก เมื่อก่อนนี้อย่างแทงโก้ลงมาสอนให้เราทำอย่างก้นตะกร้านะเนี่ย เราจะทำแค่ชั้นเดียว มันก็จะอ่อนๆแล้วเราก็ ใช้สมองแต่เราไม่ท้อเราสนุกกับการทอกับการทำขอให้สั่งงานมาเราแม้แต่คณะอาจารย์หรือพี่นก จะจะติงมาโน่นนี่นั่น ก็คือเหมือนติเพื่อก่อไง เพื่อให้เรามีกำลังใจเรารับได้ เราไม่ท้อเราไม่หนีแล้วก็เวลาเราทอเราทำเราถักเราทอเราทำ สั่งงานเรามาแต่เราไม่ต้องไปตากหน้าขาย เราไม่ต้องไปขายเอง เราส่งไปที่ร้านพัดพัด พอพี่นกบอก
แต่หลังจากจุดนี้ผ่านพ้นมาเมื่อมีการเรียนรู้ลายใหม่ๆจากน้องๆนักศึกษาที่มาจากประเทศเยอรมนีก็ทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะของกลุ่มเสื่อกกหนองแคนหลังจากนั้นก็จะนำลายเสื่อกกผลิตภัณฑ์เสื่อกกที่ทอจาก จากลายเหล่านี้ ก็จะไปแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ เช่นกระเป๋า ที่โซฟาเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆทำให้มูลค่าสินค้าเหล่านี้สูงขึ้น
พอวันหนึ่งพี่คุณชัยยศกับคุณคุณกันวราเนี่ยก็เอากระเป๋าเราเนี่ยไปลงในหนังสือโวกโอ้พอลงหนังสือโวกเท่านั้นเองมันกลายเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะกระแส เรียกเรียกว่าคนตกใจว่าเอ้ยนี่ผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก บ้านๆเนี่ยเหรอทำไมมันถึงแบบดูอินเตอร์ขนาดนี้ชาวบ้านก็เริ่มตื่นเต้นละเฮ้ยมันขายได้จริงเนาะแล้วมันไม่ได้ขายหลักร้อยอย่างที่เขาเคยขายอยู่เขาก็เห็นว่าอุ๊ยงานเขาออกมาไม่เหมือนที่เขาทำอยู่ป้าต้องเข้าใจหรือยังว่าทำไมหนูต้องพูดคำว่าคุณภาพทำไมหนูต้องให้ป้ากรีดกกให้มันเล็กที่สุดนะคะเพราะเขาเข้าใจละไม่ต้องพูดอะไรเยอะพอเขาเขาก็จะกลับไปพูดกับกลุ่มเขาเองว่าเฮ้ย เราต้องทำให้ดีนะเพราะคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาสงสารงานชุมชนอยากช่วยเหลืออะไรนะแต่เขาซื้อเพราะว่ามันสวยจริงๆ
ก็คือโอ้โห เหมือนดังป้องป้างเลยนะโทรศัพท์นี่ มาเป็น แถวเลยแต่เราช่วงนั้นมันมันเหมือนจะบูมมากอันนี้แหละทำให้เขารู้ว่า บ้านหนองไผ่น่ะ มันดังตรงนี้แหละดีใจจน หัวใจเต้นตุบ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  บอกโอ้โหตื่นเต้นมากเลยแล้วก็อย่าง คนไหนที่เขาไม่เคยรู้จักเราเขาก็มาหาเรา
มูลนิธิชัยพัฒนาได้มีโอกาสนำโครงการดีๆมาสนับสนุน จากชาวบ้าน ที่ยังไม่มีความเข้มแข็งไม่มีความยั่งยืนในอาชีพ ในชีวิตจนมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านอาชีพ นะครับมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านความเป็นอยู่ จนทำให้ผลิตภัณฑ์เสื่อกกของหนองแคนเนี่ย ขึ้นไปสู่ในตลาดระดับสากลได้
ในการทำงานนี้ แน่นอนนะคะข้อดีประโยชน์เนี่ยก็เกิดกับชุมชนเพราะว่าเกิดรายได้นะคะเกิดความภูมิใจ ที่ชุมชนสามารถมีผลงาน นะคะเอ่อเป็นของตัวเองมีผลงานการออกแบบที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนอกจากนั้นแล้วก็เกิดความสามัคคีในชุมชนด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาเนี่ยสิ่งประโยชน์ที่เขาได้ก็คือเขาได้ทำงานจริงกับคนจริงๆกับชุมชนนะคะไม่ได้ทำงานกับเครื่องจักรผลงานของเขาเนี่ยมันมีผลกับชีวิตจริงๆของชุมชนแล้วก็ได้ขายจริงๆมีผู้ซื้อจริงแล้วก็สร้างให้เกิดรายได้จริง
เกือบเจ็ดปีมาเนี่ยนะคะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนจากกลุ่มที่เขาเคยทำงานแบบพื้นบ้านเขาก็พัฒนาจากกกที่มันลายไม่สม่ำเสมอกันหรือการกรีดไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยจนทุกวันนี้กรีดเล็กสุดแล้วนะคะแล้วเขาก็พูดกับเราเองว่าตอนนี้ตอนนี้เขาทำงานหยาบไม่เป็นแล้วนะ อันนี้เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของคุณภาพของการผลิตเรื่องที่สองคุณภาพชีวิต เขามีความสุขขึ้นนะคะเพราะว่างานของเขาเนี่ยมันได้รับการยอมรับในระดับ ประเทศในระดับสากลเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขทางกายเขามีแน่นอนเขารู้สึกว่าเขาภูมิใจ
หากนัยยะสำคัญที่แฝงไว้กับตราพระราชทาน พัดพัด ที่คล้ายรูปช้างหมอบเพื่อขนสินค้าของประชาชนใส่หลังช้างนำไปสู่ตลาด เรื่องราวสินค้าเสื่อกกของชาวบ้านแห่งนี้ได้แสดงให้เห็นนัยยะสำคัญนั้นอย่างเป็นรูปธรรม การพัฒนาเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นสู่ตลาดสากล อันเป็นเป้าหมายของแบรนด์พัดพัดในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำเร็จลุล่วงด้วยพลังของความร่วมมือพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ความเข้าใจใส่ใจซึ่งกันและกัน
สิ่งหนึ่งที่เราตกลงกันเหมือนกับเป็นธรรมนูญระหว่างกลุ่มกับเราเนี่ยก็คือเรื่องของต้องความมีความซื่อสัตย์ นะคะมีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมในการทำงานร่วมกันสิ่งที่ตามมาเนี่ยเราจะคุยกับกลุ่มเสมอว่าอย่าเพิ่งเอาตัวเงินเป็นตัวตั้งเพราะถ้าเมื่อไหร่เอาตัวเงินเป็นตัวตั้งมันจะเกิดความโลภและเกิดความไม่ทำงานไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย พอเราเขาทำดีแล้วเขาทำสวยแล้วเนี่ยเงินมันมาเองโดยอัตโนมัติ นะคะคุณป้าเรืองขายเสื่อกกไปสองปีแรกที่ทำกระเป๋าไปเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทนะคะ เราดีใจนะคะไม่คิดว่าตัวเลขมันจะเยอะขนาดนี้สำหรับกลุ่มเล็กๆที่เขาเคยขายสี่ร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทกระเป๋าเข้าไปละเป็นพันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน พยายามที่ให้เขาเข้าใจว่าคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินตัวเงินมันมาโดยอัตโนมัติแต่ว่าคุณค่ามันอยู่ที่จิตใจของเขามันอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์แล้วยิ่งความภูมิใจหนักเข้าไปใหญ่คือการได้ติดแบรนด์ ตราพระราชทานพัดพัดซึ่งถือว่าเป็นตรามงคลสำหรับกลุ่มของเขานะคะเขาดีใจมากเขาก็ไม่คิดว่าวันหนึ่ง สินค้าจากบ้านๆของเขาอะจากสุรินทร์ซึ่งไม่มีใครรู้จักอำเภอศรีขอรภูมิอย่างเงี้ยนะคะมันมาอยู่ที่ไอคอนสยามมันไปอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลมันไปอยู่ที่โตเกียวมันเลยดู ดูอลังอะดูดูขลังดูมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันมาจากสุรินทร์นะมันมาจากเออเราต้องคิดว่าเราเราต้องไม่ลืมรากเหง้า ของเขาอะค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องมีที่มาที่ไป ค่ะอันนี้ก็เป็นสตอรี่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจระหว่างเรากับกลุ่มด้วยค่ะ
อันนี้คือวกวกน้ำเงิน สวยงามมาก ปลื้มค่ะปลื้มใจมากเลย
ดีหลาย จักสิตอบว่าไหนขอบคุณหลายๆ <laughs> ที่มีมูลนิธิเขามาซอยทุกทุกอย่างเนาะมันก็ ถึงพระองค์พระองค์เพิ่นก็เฮ็ดให้มีอาชีพ ได้ทำมาหากินเนาะก็จักสิว่าจั่งใดก็ดีใจหลายๆ
จากที่ว่า เราอาจจะไม่มีรายได้อะไรขึ้นมาแต่นี่ก็ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ได้รับรายได้ที่เป็นเพิ่มขึ้นมา จากเราเคยขายแต่ข้าว แต่เราก็มีอาชีพเสริมขึ้นมาก็มีรายได้ขึ้นมาค่ะรู้สึกแต่ว่าภูมิใจค่ะ ดีใจมากๆ
ตั้งแต่ก่อนก็ ยังไม่ได้มีโครงการเนาะ เราก็อยู่แบบ ตัวใครตัวมัน พอโครงการพระองค์ท่านเข้ามา เราก็ ร่วมกัน มันมีพลัง ขึ้น หลายๆอย่างจากเราไม่เคยได้ได้เล็กๆน้อยๆเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเราก็ ทางครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุข
ชาวบ้านเราก็คือแบบภูมิใจที่สุดแล้วค่ะ ภูมิใจที่สุดแล้วว่าณวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำกันแบบพื้นๆแต่วันนี้คือมันขึ้นมาระดับพรีเมียมแล้วอะไรเงี้ยชาวบ้านก็ มีความสุขค่ะ
หลังจากที่โครงการได้เข้ามาส่งเสริมในชุมชนก็ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอาชีพสองเรื่องการพัฒนาหลายๆด้านก็เข้ามาก็ทำให้วิถีชุมชนมีสภาพความเป็นอยู่ที่มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมูลนิธิชัยพัฒนา ที่ได้นำโครงการเข้ามา ทำให้สังคมชุมชนแห่งนี้มีความเข้มแข็ง นี่เป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด นะครับในชุมชนแห่งนี้
ขอบพระคุณที่มามาช่วยให้เราชุมชนของเราได้มีอยู่มีกินจากที่ไม่พอก็พอพออยู่พอกิน ไม่ไม่ไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนทำให้เราภาคภูมิใจมากขอให้ กรมสมเด็จพระเทพจงมีพลามัยแข็งแรงเจริญอย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยอะไรอะไรภาษาบ้านเรานะ ให้เป็นที่ร่มโพล่มไทร ของพวกเราตลอดไป
ขอบคุณทีมงาน บอก ทีมงานเนาะมาช่วย มาสนับสนุน ยายสิได้บ่ตกงานยายสิมีงานทำ <laughs> ยายก็ขอบคุณหลายๆที่ขอบคุณมูลนิธิขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวเนาะ สมเด็จ พระเทพ ขอให้ทรงพระเจริญ
ผมคิดว่าเรามาถึงขั้นตอนที่ต้องพัฒนาผลผลิตแล้ว นะครับผลผลิตต่างๆที่มีการแปรรูป นี่พอถึงขั้นการผลิตแล้วเนี่ยปัญหาอะไรเกิดขึ้น พอผลิตแล้วก็ต้องมีตลาดตัวมูลนิธิเองเนี่ยไม่มีความรู้อะไรหรอก นะครับเป็นตัวบริหารจัดการเป็นคนจัด พบปะกันระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องและคนที่ควรจะพบปะ องค์ความรู้นั้นกระจายอยู่ในที่ต่างๆเพราะฉะนั้นพอเราไปทำงานกับชาวบ้านนั้น สิ่งที่เราประสบพบเจอคือว่าแกทำได้ นะครับแกผลิตได้แต่ก็อย่างที่เหมือนภาคเกษตรเหมือนกันเคยทำมาไงฉันก็จะผลิตแบบเนี้ย เธอเคยทำสียังไงฉันก็ทำสี ในขณะที่วิวัฒนาการโลก นะครับไอ้คำว่าแฟชั่นหรือทันสมัยมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงยังไงกันไม่รับรู้อะ ตรงนี้เราก็เอาผู้รู้เข้ามาเกิดทางด้านมหาวิทยาลัยขึ้นมา เอาใครชำนาญการ ทางด้านไหนมาช่วยสิ แล้วยังไงพวกนักศึกษาก็ดีอาจารย์ก็ดีมันต้องฝึกของจริงอยู่แล้ว นี่เรามีโรงเรียนของจริงให้เลย เราก็จับผู้คนต่างๆเนี่ยพบปะกันเจอแลกกัน บัดนี้ฝีมือคนเดิมคือชาวบ้าน แต่สีเปลี่ยนแล้ว นะครับรูปแบบเริ่มเปลี่ยนแล้วให้ทันสมัยขึ้นพอทันสมัยเสร็จก็หมายความตรงกับความต้องการทางด้านตลาด เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่า เอ่อมันเป็นเรื่องที่เราต่อให้ งานหรือชีวิต นะครับของประชาชนในแง่อาชีพ ต่างๆนั้นมันครบวงจรขึ้นมานะครับเติมเต็ม ในกิจกรรมของเขา นะครับแล้วก็ชีวิตของเขาเนี่ย
และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช